ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจากคำถามจากพี่ๆทางบ้านนะครับ ว่าวิธีจะหมุนตัว หัวกะโหลก control ของมอเตอร์ไกด์ทำยังไงนะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่น็อตตัวเดียวนะครับนี่ครับตัวนี้ครับก็จะเป็นน็อตแฉกนะครับน็อตตัวเดียวเลยนะครับ แบบหมุนมาอย่างนี้นะครับ แต่พอเราหมุนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเป็นน็อตหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีแหวนต้องระวังแหวนหล่นหายนะครับ แล้วก็ ใช้พวกตะเกียบหรือว่าไขควงเล็กๆนะครับ เสียบออกมานะครับ ครับต้องระวังแหวนหายครับเห็นไหมฮะ จะมีแหวน safety อยู่ตัวหนึ่ง แล้วเนี่ยเดี๋ยวตากล้องมาซูมตรงนี้หนะครับ เนี่ยด้านหลังนะฮะ เห็นไหมฮะทีนี้เราก็ดึงน็อตออกมาดื้อๆเลยนะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนนะครับ นี่ครับ อ่ะหมุนนะครับ เอาอีกทีนะครับเผื่อดูไม่ทันนะครับพอเอาน็อตออกมาปุ๊บเราก็หมุนออกมานะครับ แบบแค่นี้นะครับ หมุนปุ๊บแล้วเราก็ใส่น็อต เข้าไปคืนนะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ช่วง ตรงนี้จะเป็นสายไฟนะครับ ก็แนะนำให้พี่ๆหาตะเกียบเล็ก ๆ นะครับนำรูไปก่อนนะครับ แต่ตากล้องส่องเข้าไปในรูสิ เห็นไหม มันจะมีรูอยู่ดำๆนะครับ สายไฟของ Haswing นี่ ตรงนี้เขาจะขวางรูเราอยู่ครับ เราก็ใช้เป็นพวกตะเกียบครับ นะครับ แทงให้สายไฟมันผ่านไปก่อนนะครับเห็นไหม หลังจากนั้นพอตะเกียบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราก็เอาน็อตอีกฝั่งนะครับ แทงตามตะเกียบเข้าไป นะครับ แทงตามตะเกียบอ้าวหลุดซะละมาแล้วครับเดี๋ยวตากล้องมาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมน็อตก็จะแทงโผล่มาฝั่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย อันนี้คือเราตรงล็อกแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ หาตะเกียบแทงกลับไปคืนนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะใส่แหวน เดี๋ยวล็อกข้างล่างนิดนึงครับลืมล็อกข้างล่างครับข้างล่างก็เลยหมุน อ่ะอันนี้อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แหวน safety เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัว nut เข้าไปครับ ตัว nut เนี่ยครับมันก็จะเป็นบ่าเลยนะครับ เป็นบ่าอยู่อย่างนี้นะครับ ตากล้องดู นะครับเห็นไหมตัวแท่นของตัวมอเตอร์ไกด์นี่ก็จะเป็นบ่าล็อกน็อตเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไขควงแฉกครับ ขันอีกฝั่งหนึ่งเข้ามานะครับนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นตัวแท่นจับมอเตอร์ไกด์ด้านหน้านะครับ เราจะต้องหมุนกลับกระโหลกนะครับ เพื่อที่เวลาเรานั่งนะครับ เราจะสามารถตัว control ตัว มอเตอร์ไกด์ได้นะครับก้มเงยได้ ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่เกิน ถ้าแบบเพิ่งเริ่มทำก็ไม่เกิน 10 นาทีครับ อันนี้ผมทำก็อยู่ประมาณ 5-6 นาทีนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ